กรมทางหลวงเปิดเวทีฟังเสียงประชาชน ศึกษาทางแยกต่างระดับ เชื่อมต่อโครงข่ายมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด และ เก้า รองรับปริมาณจราจรที่เพิ่มขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ อาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ นายณัชวัน อรภาส เตชะเสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ได้เป็นประธานเปิดการประชุมปฐมนิเทศโครงการสัมมนาครั้งที่หนึ่ง โครงการงานศึกษาออกแบบวิเคราะห์แผนการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดและหมายเลขเก้าของกรมทางหลวง และมีนายนิรันดร์จันชม วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษ กล่าวให้การต้อนรับนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอข้อมูลโครงการ วัตถุประสงค์ขอบเขต ขั้นตอนการศึกษาแนวคิด การพัฒนาโครงการและประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการพัฒนาโครงการพร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชนในพื้นที่โครงการ เพื่อนำไปประกอบการศึกษาและออกแบบรายละเอียดโครงการให้มีความเหมาะสมนะคะ โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรธุรกิจเอกชน กำนันผู้ใหญ่บ้านและภาคประชาชนเข้าร่วมการประชุมนะคะ โดยมีนายธนาคมพจนาพิทักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนดำเนินรายการค่ะ สำหรับทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดเป็นเส้นทางหลักที่เชื่อมการเดินทางระหว่างกรุงเทพกับภาคตะวันออก อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้า ซึ่งเป็นถนนวงแหวนรอบปริมณฑล ซึ่งปัจจุบันการเดินทางระหว่างสองเส้นทางมีปริมาณการจราจรหนาแน่น และพื้นที่สองข้างทางเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ โดยเฉพาะบริเวณเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร ทำให้โครงข่ายถนนที่อยู่ในบริเวณทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง มีปริมาณการสัญจรเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ด้วยเหตุนี้กรมทางหลวงโดยสำนักสำรวจและออกแบบ จึงได้ดำเนินการว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ประกอบด้วยบริษัทโชติจินดา คอนซัลแทนท์ จำกัด บริษัท คอนซัลแทนท์ ออฟ เทคโนโลยี จำกัด และบริษัทดาวฤกษ์คอมมูนิเคชั่น จำกัด ให้ดำเนินโครงการงานศึกษา ออกแบบวิเคราะห์แผนพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษ ระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดและหมายเลขเก้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาโครงการให้สามารถรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และเชื่อมโยงกับโครงข่ายคมนาคมในภูมิภาค เพื่อความสะดวกคล่องตัวในการเดินทางค่ะ โดยมีระยะเวลาศึกษาโครงการ สี่ ร้อยห้าสิบ วัน สำหรับพื้นที่ศึกษาของโครงการตั้งอยู่บริเวณทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด ช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้าบวกเก้าร้อย ถึงกิโลเมตรที่ สามสิบบวกแปดร้อย ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการจำนวน สาม ตำบล สอง อำเภอ ประกอบด้วยตำบลบางเสาธง ตำบลเปรง อำเภอบางเสาธง และตำบลบางบ่อ อำเภอบางบ่อ โดยโครงการนี้นะคะมีแนวคิดออกแบบทางแยกต่างระดับ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อโครงข่ายถนนในพื้นที่ อีกทั้งสามารถบรรเทาปัญหาจราจรในพื้นที่ และเป็นอีกทางเลือกในการเข้าใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ซึ่งกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาจะนำเสนอรูปแบบการพัฒนาโครงการในการประชุมครั้งถัดไปค่ะ ทั้งนี้ภายหลังการประชุมครั้งนี้กรมทางหลวงจะรวบรวมข้อมูลความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วน นำมาพิจารณาประกอบการศึกษาและออกแบบโครงการให้มีความเหมาะสม เป็นไปตามหลักวิศวกรรมและจราจรสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนมากที่สุด โดยโครงการจะดำเนินการจัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาศึกษาโครงการ เพื่อประชาสัมพันธ์รายละเอียดข้อมูลโครงการไปสู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชนในพื้นที่โครงการได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้อง และรับฟังประเด็นข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อนำมาใช้ประกอบการศึกษาโครงการ โดยผู้สนใจสามารถติดตามความคืบหน้าได้ที่ ไลน์ Official at ห้าหนึ่งห้า เอฟ ซี อาร์ ยู เอ็ม ค่ะ
โครงการของเราเนี่ยก็จะเป็นงาน ตั้งแต่งานศึกษานะครับโดยขอบเขตของเรานะครับก็ พัฒนาและก็ปรับปรุงโครงข่ายของทางหลวงหมายเลขเจ็ดและก็หมายเลขเก้า ในพื้นที่ของเราเนี่ยณโครงการศึกษานี้นะครับก็จะอยู่ช่วงประมาณ ตั้งแต่ด่านเก็บเงินลาดกระบังนะครับของทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ด ไปจนถึงช่วงประมาณถนนรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับก็ เป็นช่วงโดยประมาณซึ่งในส่วนของเราเนี่ยต้องมีการศึกษาลักษณะของโครงข่ายพื้นที่ใกล้เคียงนะครับโดยพื้นที่คร่าวๆก็จะประมาณสักเจ็ดกิโล หกถึงเจ็ดกิโลเมตรในช่วงนี้ครับ
อันนี้คือเป็นการเชื่อมต่อระหว่างหมายเลขเจ็ดไปหมายเลขเก้าถูกต้องไหมครับ
ลักษณะโครงการจะเป็นการ พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงโครงข่ายพื้นที่ใกล้เคียงความหมายก็คือณปัจจุบันเนี่ย ถนนเรา ที่เป็นเป็นโครงข่ายหลักก็คือหมายเลขเจ็ดแล้วก็มันจะมีเชื่อมต่อหมายเลขเก้าแล้วก็ในอนาคตก็จะมีถนน วงแหวนตะวันออกที่จะเป็นเป็นแผนงานแล้วก็จะเชื่อมต่อในอนาคตซึ่งพอเราพิจารณาแล้วก็ในการศึกษาในช่วงก่อนหน้านี้พบว่าโครงข่ายพื้นที่ในบริเวณที่เราศึกษาช่วงนี้ ยัง ไม่เกิดประสิทธิภาพนะครับเราก็เลย พยายามปรับปรุงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนื่องจากจะได้มีการพัฒนาพื้นที่แล้วก็โครงข่ายใกล้เคียง ชุมชนสามารถ เชื่อมต่อกันได้แล้วก็สามารถใช้บริการในส่วนของทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดและหมายเลขเก้าได้ครับตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของโครงการ
ครับแล้วณวันนี้ที่มาที่บางเสาธงเนี่ยจุดประสงค์เพื่ออะไรครับ
วันนี้ หลักๆก็จะเป็นการประชุมสัมมนาครั้งที่หนึ่งของโครงการนะครับซึ่งการสัมมนาของโครงการเนี่ยก็จะประกอบด้วยห้าครั้งนะครับประกอบด้วยประชุมในลักษณะนี้สามครั้งแล้วก็มีประชุมย่อยอีกสองครั้งซึ่งในการประชุมครั้งนี้ในครั้งที่หนึ่งเนี่ย หลักๆก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์แนะนำโครงการให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ทราบตลอดจนรับฟังข้อคิดเห็นต่างๆนะครับหรือข้อเสนอแนะจากประชาชนในพื้นที่หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ย ให้ข้อเสนอแนะให้ข้อคิดเห็นเพื่อโครงการของเราเนี่ยจะได้นำไปพิจารณาแล้วก็นำไปสู่การพิจารณารูปแบบต่างๆเนี่ยให้ให้สอดคล้องกับ การดำเนินการโครงการหรือว่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
คาดว่าการดำเนินโครงการเนี่ยจะเริ่มต้นได้เมื่อไหร่แล้วใช้ระยะเวลานานไหมครับ
ในส่วนของการดำเนินการโครงการใช้ของโครงการศึกษานี้นะครับมีระยะเวลาประมาณสิบห้าเดือนนะครับตอนนี้ ก็เดินมาประมาณสามเดือนประมาณสามเดือนแล้วคาดว่าน่าจะประมาณสักช่วงปลายปีหน้าก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การศึกษาก็จะแล้วเสร็จนะครับเมื่อศึกษาแล้วเสร็จต่างๆเนี่ยก็จะนำโครงการนี้จะต้องจัดทำการศึกษา อี ไอ เอ สิ่งแวดล้อมต่อไปนะครับ ก็ถ้าเกิด ตามแผนงานต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวจะนำแจ้งกับทางประชาชนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับแผนดำเนินการในขั้นต่อไป
คือยังไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะเริ่มดำเนินการโครงการจริงๆเนี่ยได้เมื่อไหร่ใช่ไหม
ในจริงๆทั่วๆไปถ้าถ้าสมมุติว่าโครงการสามารถผลักดันต่อได้ก็จะอยู่ประมาณช่วงประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีเพราะเข้าใจว่าส่วนหนึ่งของเราเนี่ยจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับงานศึกษาสิ่งแวดล้อมที่เป็น อี ไอ เอ แล้วก็มันจะมีในส่วนของงานเวนคืนที่ดินบางส่วนบริเวณงานปรับปรุงทางแยกต่างระดับซึ่งตรงนี้เรายังยังต้องนำข้อมูลที่ในการศึกษาในครั้งนี้หรือว่าการประชุมต่างๆเนี่ยไป พิจารณารูปแบบอีกครั้งหนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ